ดอกไม้สีม่วงๆนะครับยามค่ำคืนฮะ สวยแบบนี้เองนะ เคยเห็นกันหรือเปล่าฮะ ดอกดาวประดับฟ้าครับ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ ยามราตรีนะน้าเล็กก็พามาดูดอกไม้อีกชนิดหนึ่งนะก็เป็นดอกไม้ที่ บานในยามเช้านะบานกลางวันฮะพอกลางคืนเขาก็จะหุบแบบนี้แหละนะ นี่ก็คือดอกดาวประดับฟ้าครับผมนะ สีม่วงๆนะก็เป็นไม้ทรงพุ่มนะเป็นไม้เถานะสี เนื้อแข็งที่สามารถยาวได้ถึงสิบห้าเมตรนะ แต่ว่าของเรานี่ก็ตัดแต่งเรื่อยๆนะ ก็สวยงามนะ นี่แหละ ดอกดาวประดับฟ้าก็จะบานอยู่ข้างบน พุ่มของเขาเนี่ยโอ้โหสวยงามมากๆเลย ก็เป็นไม้ประดับนะที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะนะ เห็น ดอกสวยๆสีม่วงๆเนี่ยนะ นี่แหละดอกดาวประดับฟ้าครับผมแต่กลางคืนไม่ประดับเลย <laughs> ดูแล้ว กลางคืนไม่เห็นบานเลยฮะกลางคืนจะออกตุมๆแบบนี้นะ ใครที่เคยดูน้าเล็กนะมาจิบกาแฟที่มุมตรงนี้ก็สวยงามฮะนะดอกกลางวัน นะ บานสวย นะก็เป็นกลีบเป็นหลอดแบบนี้แหละนะ มีห้ากลีบนะสวยๆ ปกติเขาจะออกดอกช่วง มิถุนาถึงสิงหานะแต่ที่นี่ เห็นทั้งปีเลยฮะนะ เนี่ย ตุลานี่ก็ยังเห็นเลยเดี๋ยวธันวาแล้วก็ยังเห็นเรื่อยๆนะ เนี่ยความสวยงามของดอกไม้เรา อ่ะวันนี้น้าเล็กก็พามารู้จักกันนะ ดอกไม้ยามค่ำคืนนะที่ชื่อว่า ดาวประดับฟ้าครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ